<laughs> เรายังไม่แน่นอนว่าจะไปยุคท่านหรือจะเลยไปเนี่ย
ครับ เพราะบริวารถ้าเขาจะลงมาเขาก็ต้องรู้บางทีเขาก็ไม่กล้าลงมาฮะ
เขาไม่ลงมาเพราะ
ครับ
มันอยู่ไม่กี่วัน
อื
มันก็จะถึงยุคแล้วไง
ม
เขาไม่ลงมา
ครับ
คนที่ลงมาเนี่ยยังไม่แน่นอนอ่ะมันลงมาแล้วบางคนก็อยากเป็นพระปัจเจกเพราะพระปัจเจกเนี่ยสร้างบารมีมันเท่ากับอาสิติแค่นั้นเอง มันเท่กว่ากันไง ก็เปลี่ยนเป็นอสิติเปลี่ยนเป็นปัจเจกภูมิไป
อืม
เยอะมากเลยปัจเจกภูมิปัจเจกภูมิเนี่ยมันยุคหนึ่งนะบางทีโห
ครับ
เยอะเลยอ่ะ ไปตรัสรู้พร้อมกันนะ
ครับ
ต่างคนต่างก็ไปอยู่รวมกันไม่ได้สอนใครไง
อ๋อ
มันอยู่อยู่ระหว่าง รอยต่อของพุทธศาสนา แต่ละองค์รอยต่อ กับจักรพรรดิมันอยู่รอยต่อเดียว
ก็คือชอบสร้างบารมีเหมือนกันแต่ไม่ได้
ใช่
สอนใครมากมายครับ
ไม่ อยากอยากเป็นพุทธเจ้าแต่ไม่สอนใคร
อืม ครับ
เพราะนั้นสร้างบารมีมันน้อยไง เพราะนั้นผู้ปรารถนามันก็เลยคนที่รู้พื้นฐานเนี่ย เขาเขาก็จะปรารถนาปัจเจกมากขึ้น
อืม ใครก็ปรารถนาได้ใช่ไหมทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายไม่ว่าจะเด็กจะหนุ่มจะ
โอ้โห ได้หมดละได้หมดละ เพราะมันไม่ใช่ของใครสุ
ครับ
ท่านตรัสรู้ไปแล้วท่านก็ไม่ได้เอาไปด้วย แต่เราเนี่ยได้เวียนว่ายตายเกิดในที่สิ้นสุดที่ไหนเรา
อืม ครับ เราต้องเลือกจากอะไรครับหลวงตาว่าเราควรปรารถนาอะไร
เลือกจากความรู้สึกอยากอะ อยากเป็นใหญ่อยากมีบริวารเยอะก็เป็นพุทธะไป
ครับ
เป็นหน่อพุทธภูมิ อยากไม่มีบริวาร <laughs> อยากอยู่คนเดียวก็เป็นปัจเจกภูมิ
ครับ
อยากเป็นลูกน้องพุทธะก็เป็น สาวกภูมิไป เป็นพระอรหันต์
อืม ครับแล้วน้อยจากนี้อีกอะฮะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี <laughs> ไปตามกรรม
และจาตุมทั้งหลายแหล่นะ
จาตุม
ไม่นับนะ
อะไรนะ
จาตุมเนี่ย
ชั้นจาตุมเป็นชั้นหนึ่ง
สมมติอยากเป็นแค่จาตุมเนี้ยอยากเป็นแบบนางตานีนางตะเคียนนะ
โอ้ ยมันไม่ยากหรอกไม่มีผัวก็เป็นนางตานีแล้วนะ แล้วแก่ บาปก็ไม่ได้ทำมากแต่มีบุญนิดหน่อย
อ๋อ
ก็ไปเป็นนางตานี แต่นางตานีไปสัมภาษณ์แล้ว ไม่มี ชายตานีไม่มี
ไม่มีชายตานี
มีแต่หญิง <laughs> มีแต่ผู้หญิง
ไม่มีนายตานีนะ
นางเป็นกระจกเงา
ครับ
กระจกส่อง ถ้าใครมีโชคอะไปยืนยืนอยู่นางก็จะบอกอยู่หรอก
อืม
ตัวเลขก็จะขึ้นอยู่
ครับ
มันเป็นภูมิภูมิหนึ่งสุ
เป็น ภูมิภูมิหนึ่ง
มันอยู่ที่จาตุมจาตุมเนี่ยโอ้โหหลากหลายมากเลย
ครับ
เฉพาะ ครุฑยักษ์นาคกุมพันนี่ก็เป็นเมืองเมืองเมืองไม่ใช่เล็กๆแต่ละเมืองเล็กเมืองใหญ่เมืองเยอะแยะไปหมดเลย
อืม ครับ
เหมือนพระประชาราชวังอ่ะเหมือนกับเจดีย์นี่นะ
อ่าครับ
เจดีย์ที่โบสถ์เจดีย์นั่นนะเมืองเขา
ครับ
เขาไม่ได้อยู่เป็นวิมานนะไม่ใช่ ถ้าไอ้นาคเนี่ยไม่ ไม่ใช่งูนะ งูคือบริวารเขานะ
ครับ
<laughs> นาคนี่เขาเป็นเทวดานะนาคจริงๆฮะ
นาคอืม
เวลาเขาแต่งเป็นเทวดาเนี่ยเราจะรู้ไหมเขาเป็นนาคเอา
ที่เขาแปลงกายเป็นมนุษย์ได้เป็นอะไรได้
ได้อะ
ครับ
เวลาเขาจะไปเล่นน้ำเขาก็ต้องแต่งเป็นงูไง
อื
มีหงอนเนี่ย
ม
ที่ถ้ำเมืองนาคข้างหลังนะ ชาวบ้านเห็นประจำเลย
ครับ โอ้
เล่นน้ำโอ้โห กลัววิ่งหนีเลย โอ้ถ้าเป็นเราจะไปกลัวทำไมนะ
ครับ อืม เขาก็มีบุญของเขาเป็นบารมีเขาทำมา
ไปจากมนุษย์นะตุ ยิงอีสานนี่ นับถือนาคมากฮะ
อย่างหน้าเขาก็มีเหมือนหัวหน้าที่เป็นผู้นำ
ก็เป็นผู้ครองเมืองไงเมืองเล็กเมืองน้อยเมืองใหญ่เมืองโอ้สารพัดเมือง
ครับ แต่พวกนี้เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนไหมครับหลวงตา
เมืองคุดก็เหมือนกัน เปลี่ยนนะ เปลี่ยนไปตามกรรมของเขาเนี่ยถึงเวลาเขาก็เปลี่ยน ก็มาเริ่มต้นจากมนุษย์นี่แหละ
อืม
มนุษย์อยู่กลางๆ ภูมิมนุษย์อยู่กลาง ภูมิข้างบนคือเทวดาภูมิข้างล่างคือ คือสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย สัตว์นรก
อ๋อ
แต่มนุษย์อยู่กับสัตว์ ตรงกลางทุกภูมิไปจากมนุษย์หมด มนุษย์เรียนอะไรตายไปก็เรียนอย่างนั้นเพราะตอนที่หลวงตาไปฝึกนะไปดูแม้กระทั่งผีกองกอยผีอะไรพวกเนี้ยมันไปจากมนุษย์นี่นะ
ครับ อืม
มนุษย์ตอนเป็นมนุษย์ไปเรียน ไปศึกษา ไปจิต จิตในภูมิพวกเนี้ย เวลาตายไปก็เป็นผีพวกนั้นนะ
ครับ
ผีฟ้ามั่งนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย เหมือนก็ตกภูมิเหมือนตก ไม่ได้มีประโยชน์
ครับ เอาแล้วชั้นพรหมนะหลวงตาชั้นพรหมต่างจากหกชั้นยังไง
ชั้นพรหมเป็นชั้นที่ไม่มีกาม ไม่มีฮะ ชั้นพรหมเป็นชั้นที่ เป็นชั้นที่ละเอียดแล้วตุ
ครับ
มันเป็นชั้นที่จะต้อง ตัดสินใจว่าจะไปไหน เพราะนั้นมนุษย์จะไปเป็น ไม่เกิด หรือจะไปเป็นหนอพุทธภูมิหรือเป็นปัจเจกภูมิมันต้องผ่านพรหมนะฮะ
อืม
เพราะพรหมเป็นชั้นที่ไม่มีเพศ เป็นชั้นที่ไม่รำคาญ อารมณ์ไม่รำคาญ เพราะนั้นอย่างเราเนี่ยสวรรค์หกชั้นมนุษย์ข้างล่างเขาเรียกว่ากามภพกามภูมิ
ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่
ยังมีกามอยู่ไง
อ๋อ
แต่ผมไม่มีแล้วฮะ
เอาแล้วชั้นที่เขาว่ามีการสวดมนต์ตลอดยามาเนี่ยนะ
อย่ามามนุษย์เนี่ย เลยดาวดึงไปหน่อย
อันนั้นก็ยังมีกามอยู่
มี
อืม
แต่ชอบสวดมนต์
แต่ชอบสวดมนต์ ครับ อันนี้ที่ที่ชั้นที่อย่างโพธิสัตว์ชอบไปพักกันเนี่ย
ถ้าเต็มแล้วก็ส่วนส่วนใหญ่จะไปดุสิต
ชั้นดุสิต
ใช่มันเป็นชั้นกลาง
อืม
ๆสวรรค์กลางๆ
ครับ
อ้าวยกมือหลายรอบแล้ว
หนูสงสัยว่าภูมิไหนเป็นคนให้หวยอะค่ะหลวงตาหมายถึงว่า
ได้หวยทุกภูมิ
เป็นคนคิดที่ว่างวดนี้จะออกเลขอะไรอะค่ะใครเป็นคนกำหนดเลขอะ
ไม่ กรรมมนุษย์ เป็นเรื่องของกรรมมนุษย์
อืม
เป็นเรื่องของทานของมนุษย์
หมายถึงว่างวดนี้จะออกหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย
ใช่ ถึงคุณจะไป บังคับออกเลขอะ มันก็บังคับออกได้ไม่หกตัวหรอกนี่ก็สองสามตัวนะ อันนี้มัน โชคเล็กๆน้อยๆใช่ไหมล่ะ
ครับ
<laughs> มันเป็นสายใยแห่งกรรม ผู้ที่เคยทำ
อืม
ทานและบารมีของมนุษย์เนี่ย มันเป็นมนุษย์เป็นคนตั้งขึ้น มนุษย์เป็นคนสร้าง มนุษย์เนี่ยเป็นตัวเปลี่ยนภูมิเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนโลกเปลี่ยน มีส่วนนะมนุษย์เนี่ย
ครับ หมายถึงว่าพวกนี้มันเป็นเรื่องของทางโลก
ใช่
แต่พวกภูมิเทวดาเนี่ยเขาสามารถรู้เหตุการณ์หรือรู้แล้วเขาก็เลยรู้ล่วงหน้า
รู้ รู้ รู้
ครับ
อย่างมนุษย์ก็รู้ถ้าฝึก
ครับ
รู้มันจะออก สามสี่งวดข้างหน้าก็รู้ ถ้าฝึกอะ
อืม ครับ
เพราะปัจจุบันมันมาจากอดีต การกระทำปัจจุบันคืออนาคต มันอยู่ที่การฝึก แต่ถ้าฝึกไปมากแล้วไปติดแล้วไปหลงตรงนั้นน่ะ มันมันก็เพี้ยนแล้ว มันใช้ไม่ได้แล้วเหมือนหมอดูใหม่ๆก็ดูแม่นนะนะ
ครับ
พอไปติดลาบติดส้มตำข้าวเหนียวหน่อยก็
อืม
ดูไม่ถูกละดูผิด ขึ้นมันเปลี่ยน
เอาเหมือนใหม่ๆนะหลวงตาทุกคนมาสวดมนต์เนี่ยก็มักจะมีโชคจะอะไรแบบโอ้โหหลวงปู่มันหลอกล่อให้เราแบบเชื่อก่อนในช่วงแรกนะฮะ
ประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละ
ให้เห็นให้สัมผัสอะไรก็แล้วแต่
ต้องพิจารณาตัวเองแล้วตอนที่มีโชคมาอารมณ์ไหน
ครับ อืม
ตอนที่โชคหายไปมาอารมณ์ไหน
ครับ
เราเปลี่ยนเปลี่ยนอารมณ์เราไหมล่ะ เออ
อืม
รู้สึกว่าอยากไหม
ครับ
รู้สึกว่าอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
อยากเกินไป อ๋อ
คือ เราเนี่ยมันต้องจำอารมณ์ อย่างนี้มุกนิมิตอะไรนิมิตบ่อยๆเนี่ยมันก็จะจำอารมณ์ตรงนั้นให้ได้ ถ้ามันเกิดบ่อยๆชินบ่อยๆเนี่ยถามว่ามันเวลาสวดมันเข้าไปตรงนั้นได้ไหม
ครับ
อ่าก็ถูกแล้วไง
อืม
แต่ที่เขาฝึกเขาก็ฝึกกันอย่างนี้แหละ มันก็ต้องใช้เวลาไง ไม่ใช่วันสองวันหรือเดือนสองเดือนหรือปีสองปีไม่ใช่
ครับ
มันต้องจำอารมณ์ไง จำอารมณ์แล้วก็ต้องพยายามเข้าไปบ่อยๆ
อย่าง อย่างคนที่เขาขอหลวงปู่เนี่ยหลวงตาในเรื่องราวต่างๆเหมือนเหมือนคุณแม่เนี่ยเขามาเล่าให้ฟังบอกก่อนหน้านี้เหมือนเขาเป็นโรคอะไรนะเหมือนอะไรเกี่ยวกับเส้นเลือดที่มันใช่ไหมฮะเส้นเลือดอุดตันนะแล้วเขาก็เดินไม่ไหวไม่ค่อยมีแรงอะไรใช่ไหม ครับ แล้วก็อยากมาเที่ยวมาทริปนี้ฮะ
ขออธิ ฐานจิตว่า ขอให้ลูกได้ไป อยู่ใกล้ๆ
อ่า
พระโพธิสัตว์หรือพระอรหันต์ถ้าเรียกไม่ถูก
ครับอธิษฐานว่าอยากมาอยู่ใกล้ๆหลวงตาอยากมาอยู่อย่างเงี้ยครับ
สักครั้ง สักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
พอประมาณตีสามตีสี่ก็จะ รู้สึกในสมองนี่มันจะมีอะไรมาวิ่ง วิ่งเหมือนทีนี้มันก็มันเหมือนทะลุทะลุอะค่ะทะลุเหมือนกับทีนี้ก็เลย
ครับ
นึกว่าตัวเองเป็นอะไรพอตื่นขึ้นมานี่อาการนั้นจะหายหายหมดเลยค่ะ ก็ไม่กล้าเล่าให้ลูกฟังก็เลยบอกว่า
ครับ อ๋อ
สองสามวันสังเกตดูเอ้ามันหายจริงๆมันมันเป็นไปได้ก็เลยบอกลูกว่าจองจองที่นั่งให้ด้วย
ครับ
เพราะว่าตอนแรกไม่กล้าจองอะ
โอ้ กลัวมาไม่ไหวนะ
แต่ว่าสัมผัสหลวงปู่นี่สัมผัสได้เยอะมากค่ะแต่ไม่อยากเล่าเพราะว่าเราอยากจะรู้ดูด้วยตัวเอง
ครับ อ่า
แต่สัมผัสได้เยอะมาก
แต่อันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องนะฮะ
จน จนเป็น โยมอุปถากไม่ไม่ชีตายเลยค่ะ
โอ้โห
เพราะว่า เพราะว่า
น่าไม่เสียใจ
อันนี้เขาอยู่ลำปางครับ
ได้เยอะ ค่ะ คือแม่ชีต่ายมีงานอะไรที่บ้านนี้เต็มที่เลยค่ะ
ครับ
แต่ก่อนนี้แม่ชีต่ายจัดงานนี้จะวิ่งคนเดียวหน้าดำหน้าแดง
อ่า ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ที่บ้านนี้ลูกเขยอะไรนี่ช่วยแบบแม่ชีต่ายไม่ต้องทำอะไรแทบไม่ต้องทำอะไร
อ๋อสาธุฮะ
ถึงขนาดนั้นเลยที่บ้านตอนนี้
โอ้โห
ทุทุลองย้อนพิจารณา
มันจะ ครับ
คนที่สวดดู น่าเสียดายนะ ถ้าประเทศไทยนะ เอาคนมาสวดได้นะ
สวดกัน ครับ
โรงพยาบาลเนี่ย คนลดลงน้อยแล้ว
หมอจะไม่เหนื่อยเลยฮะ
ใช่
เราก็ไม่ต้องไปเสียตังค์รักษาโรค
แล้วคนไทยเนี่ยจะไม่ทะเลาะทะเลาะลง ทะเลาะกัน น้อยลง แล้วก็โรงพยาบาลเนี่ย ก็จะคนจะน้อยลง
ครับ
ใช่ไหม ก็บอกเราพุทธศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ที่ควบคุมศาสตร์ทั้งหมด
อืม
แต่นี่เราไปกินยามาก เนี่ยอย่างเนี้ย
ครับ
ทำไมหายได้ยังไงอ่ะ
โอ้โหเส้นเลือดนี่ทะลุปูโป่งเลยโล่งเลยฮะ
ใช่ไหมล่ะ โอ้ถ้าไปหอหมอเขาก็เขาก็ผ่าหัวแล้วล่ะ
วันละร้อย ทุกวันเลยนะคะ
โอ
อธิษฐานตลอด้ชีวิตค่ะ
ครับ
สวดทุกวันถ้าถ้าถึงไม่ได้ไปวัดไม่ได้มาอย่างนี้ก็ที่บ้านจะสวดวันละร้อยแปดจบทุกวันเลยค่ะ
ครับ โอ้โห
จะไม่จะไม่มีวันขาดเลยสวด
จะ
อ๋อ
ทุกวันแล้วก็แผ่เมตตา
จะไม่สวดได้ไง
ครับ
เห็นชัดๆเลยว่ากูหายเพราะเพราะสวดมนต์ไง
หายโอ้โห
หายเพราะสวดมนต์
อ้าวไม่สวดได้ยังไงอ่ะใช่ไหมล่ะเออ
ครับ
วันละร้อยแปดจบจะไม่ขาดสักวันเดียวเลยค่ะตั้งแต่รู้จักว่ามีหลวงปู่
อื ม ครับ
แต่ก่อนนี้ไม่เคยรู้นะคะมาอยู่ลำปางต้องเป็นไม่รู้เป็นสิบสิบปี แต่วันนั้นไปกับไปซื้อกับข้าวแล้วผ่านไปไปมองเข้าไปไปเห็นหลังคาของแม่ชีต่ายว่าเอ๊ะทำไมหลังคาทำไมเป็นชั้นๆเด็กที่น้องที่ขับรถพาไปอ้าวยายไม่รู้เหรอ เขามาสร้างสถานธรรมตรงนี้เนาะ ไม่รู้เลยไม่เคยรู้เลยมาอยู่เป็นสิบสิบปีแล้วว่านี้
อืม
ทีนี้ตอนหลังก็มาชวนตั๊กว่าเราเข้าไปดูเถอะว่าแนวทางปฏิบัติเป็นยังไง มันไม่เสียหายหรอกเข้าไปเถอะตอนแรกตั๊กก็ไม่กล้าเข้าไปนะก็ดึงกันเข้าไปก็เถอะไหนๆก็ไม่มาแล้วก็เข้าไป ไปเจอแม่ชีอะไรนะ แม่ชีต่ายไม่อยู่วันนั้นก็ไปเชิญเขาบอกว่าเดี๋ยวแม่ชีต่ายมาแม่ชีต่ายใจดีนะแล้ววันหลังค่อยมาหาท่านอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อ๋อ
ไปก็ไปสอบถามแม่ชีก็เลยบอกว่าให้ลองมาบวชดูสัก เจ็ดวันหรืออะไรก็นี่ มาดูแนวทางปฏิบัติ ทีนี้ก็ไปก็ พอรอบสองทุ่มมีหลวงตาบรรยายธรรม อ้าวฟังไปฟังมาทีนี้
อืม
ลูกเขยที่บ้าน
เนาะ
เขาไม่เป็นอันอยู่เลยเขาไปด้วยกัน
เดี๋ยวเขาไม่ได้ยิน
พอไปด้วยกันเสร็จ ก็เลยนั่นแหละค่ะเข้าวัดทุกวันนี้คือที่ที่บ้านน่ะถ้าถ้าแม่ชีต่ายจัดงานนะลูกเขยนะ เอารถเทศบาลไม่ถ้าไม่มีเต็นท์มีอะไรนี่ลูกเขยจัดการเรียบร้อยหมดเลยค่ะเลยเข้าวัดทั้งบ้านเลยตอนนี้ก็เลยกลายเป็น นั่นแหละอุปถากที่วัดนะคะที่อุปถากที่วัดแม่ชีเลยค่ะตอนนี้ที่บ้านนะคะ
กี่ปีแล้วครับกี่ปีแล้ว
แล้วชาวบ้านแถวนั้นก็เหมือนกันนะแต่ก่อนเขาจะแอนตี้เนาะแบบถ้าเป็นวัดทางอื่นเขาจะไม่ไปเลยนะ เขาจะไปแต่วัดบ้านเขานั่นแหละ พอเราพาทำตอนนี้เต็มเลย พอมีโรงทานอย่างนี้ตั๊กไม่ต้องทำอะไรเลย ช่วยกันแบบแบบเวลามีงานนะคะเวลามีงานแม่ชีต่ายจัดงานนี่โรงทานนี่
สบายเลย
ไม่ต้องไปหาใครเลย
แม่นี่สวดมาได้กี่ปีแล้ว
ค่ะ
สวดมาได้กี่ปีแล้ว
เพิ่งจะสวดได้สองปีหรือยังคะ
ปีกว่า
เริ่มต้นคือน้องเสียนะคะหลานลูกของตั๊กอายุสิบเจ็ดปีเขาเสียค่ะเขาเสียคือที่บ้านนี้คือ ไม่เอาอะไรแล้วในชีวิตคือพากัน พากันหมดหมดละ ถ้าไม่ได้แม่ชีตายถ้าไม่เจอหลวงปู่นะไม่มีแผ่นดินอยู่กันเลยไม่รู้จะอยู่ลูกเขยก็จะไปฆ่าตัวตาย
มันเศร้านะ
ตั๊กก็จะไปบวชที่ศรีสะเกษที่ว่า หลวงพ่อจรัญนะคะอนังคโนนะคะ พอดีมีญาติบวชอยู่นั้น พอไปเจอแม่ชีตายก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปไกลหรอกนี่แหละเอาตรงนี้แหละที่บ้านเรานี่
อ๋อ
ถ้าไม่มีตรงนี้นะ
โอ้โห
คือที่บ้านนี้
หาทางออกไม่เจอเลยใช่ไหม
คือว่าลูกสาวกับลูกเขยสงสัยได้เลิกกันเลยอ่ะ ก็ต่างคนต่างโทษกันว่าเป็นเพราะเธอลูกถึงเป็นอย่างนี้เป็นเพราะเธออะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็มานี่แหละ
เจอหลวงปู่
มีที่ยึดเหนี่ยว
โชคดี
ได้ที่ยึดเหนี่ยว
อืม
ถ้าไม่เจอแม่ชีตายไม่เจอสถานธรรมนะ บ้านสาแหรกขาด
โอ้โห
ไปใครไปมันแล้วป่านนี้ ทั้งลูกเขยทั้งลูกสาวไปใครไปมันแล้ว ตอนนี้ กลายเป็นอบอุ่นแล้วเข้าวัดหมดเลยค่ะเข้าวัด ค่ะ ตอนนี้ ครอบครัวเริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าไปอินเดียก็อยากไปแต่ถ้าไปใช่ไปอินเดีย <laughs> ก็ไม่อยากไป
อ๋อจะไป เป็นกำลังใจเหรอ ไปหากำลังใจไงอินเดีย
แล้วที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งนะ คำสอนของหลวงตาน่ะ เพราะว่าโยมยายเป็นคนอีสาน คำสอนที่ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เคยสอนมาเหมือนกันหมดทุกอย่างที่หลวงตา
อ้าวก็ถูกแล้ว
สวด
คนบะเก่าเขาก็สวดมนต์อย่างนั้นแหละ
ค่ะ เพราะว่า ฟังทุกวันนะก่อนนอนนี้จะไม่ฟังไม่ฟังไม่สวดมนต์นะคะจะฟังเทศน์หลวงตากับกับตุ <laughs> ชอบมากแล้วทีนี้คำบรรยายคำสอนนี้เหมือนทุกอย่างเลยค่ะที่ที่เคยได้ยินได้ฟังกับคนเฒ่าคนแก่โบราณนะปู่ย่าตายายที่สอนมานะคะแบบเดียวกันเป๊ะเลย ก็เลยยิ่งศรัทธา <laughs> เลยติดเลย <laughs> ศรัทธายิ่งศรัทธาค่าขึ้นเลยอะค่ะ มีคนอื่นถามบ้างไหมคะ
มีอะไรถามใครมีอะไร ใครมีอะไรโอ้โน่นโน่นเอาเอานั่นไปให้เขา
กราบนมัสการครับ เอ่อ เมื่อเมื่อสักครู่นี้ หลวงตาพูดถึงเรื่องของความเชื่อ ความเชื่อเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเราเข้ามาเริ่มปฏิบัติ แต่มันก็จะมี step เป็น step ของมันไปใช่ไหมครับว่าเชื่อขั้นต้น ว่าเชื่อแล้วก็ต้อง หลวงตาเคยบอกประมาณว่ามันต้องพิสูจน์ไปเรื่อยๆแล้วก็เชื่อให้มันมากขึ้นมากขึ้น แล้วหลวงตาจะ พูดอยู่เสมอๆว่าตัวหลวงตาเองเนี่ย เชื่อในหลวงปู่อย่างล้านเปอร์เซ็นต์ จะทำยังไงให้เราเชื่อถึงล้านเปอร์เซ็นต์ได้ครับ
เราประสบการณ์ในการสวดเราสวดไปเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวมันถ้าไม่หยุดนะ ความเชื่อมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
แล้วที่หลวงตาพูดเสมอๆว่า ให้ทำจนชิน
ใช่
อย่างประสบการณ์ทางโลกของผมที่ผ่านมาเนี่ยบางที ทำอะไรมัน ชินไปเรื่อยๆเนี่ย บางทีมันเหมือนกับทำไปโดยอัตโนมัติแต่มันไม่เหมือนกับทางธรรมอะฮะมันชินไปโดยอัตโนมัติแต่มันไม่ได้มีความ มันไม่ไม่ได้ใส่ใจไปตรงนั้น มันทำไปแบบ บางทีมันจะพูดว่าทำไปแบบสังกตายทำไปแบบตามหน้าที่
โอ้โลกมันสั้นนะ
โลกมันสั้น
แต่ถ้าสวดมนต์เนี่ยมันมันชิน โอ้มันจะรู้หลายหลายอย่างไปเรื่อยๆเลย
ก็คือในความ
โอ้ไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะ
ในความหมายว่า ยิ่งสวดเท่าไหร่สายใยกับ ครูบาอาจารย์สายใยกับจักรพรรดิ
ถูก
จะมากขึ้นใช่ไหมครับ
มันจะมีสายใยกับมนุษย์สัตว์วิญญาณที่มันเวียนว่ายตายเกิดลงไปไกลเลยนะ ไม่ใช่ใกล้ๆนะ
หัวใจก็คือต้องสวดไปแล้วก็พิจารณาไปด้วยใช่ไหมครับ
ถูกนะ มันจะสัมผัสไปเรื่อยๆถ้าไม่หยุดนะ มันจะรู้เรื่องราวของเราเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของใครแล้ว ถ้ารู้จักตัวเราเนี่ยมันจะรู้ไปหมด
อืม แต่บางที มีบางช่วงฮะที่สวดไปแล้วก็ คิดว่าจะ คิดแต่เรื่องตัวเอง มันก็ได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราคิด แผ่หรือว่าคิดถึง ความสุขหรือว่าคิดถึงประโยชน์ของผู้อื่น เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันมันเหมือนกับเราใจมันใหญ่ขึ้น
ถูก แล้วมันก็จะกลับมาที่เราแหละ
มันจะกลับมาที่เราเอง
ไม่ไปไหนฮะ
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปมันก็
มันอยู่มาที่เรา
มาที่เราใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้หนูอาจจะถามต่างจากเขานิดนึงอะค่ะหนูสงสัยว่าอย่างตลอดเวลาที่ผ่านมาในอดีตนะคะ เมื่อวานเนี้ยค่ะตอนที่หลวงตาตอบคำถามตุ๊หลวงตาบอกว่าตุ๊ถามว่าหลวงปู่ต้องการให้พวกเราเนี่ยเป็นคนที่มีประโยชน์แบบไหนหลวงตาบอกว่าเป็นประโยชน์กับตัวเอง หนูอะค่ะก็เลยฟังคำตอบนี้แล้วก็ก่อนนอนก็พิจารณาตรงนี้ค่ะก็เลยมีคำถามถามหลวงตาค่ะว่า หนูเองเนี่ยแทบหนูบอกกับแฟนว่าเดี๋ยวจะทิ้งตำราเดิมเนื่องมาจากตั้งแต่เด็กอะค่ะหนูถูกสอนว่า ให้นึกถึงประโยชน์ของคนอื่นมาก่อนหนูจะทำอะไรเนี่ยให้หนูทำเพื่อส่วนรวม หนูก็เชื่อแบบนั้นทำแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กอะค่ะจะเป็นหัวหน้าห้องจะไปทำอะไรเนี่ยก็จะ เหมือนกับเสียสละอะค่ะหลวงตา แต่คำถามของหนูคือทำไมบางคนเป็นคนดีแล้วไม่มีความสุขอะค่ะ
คนดี ไม่เอาความดีไปกระจายไง อย่างเราเนี่ยสวดมนต์กระจายไป คือเราทำให้ตัวเอง มีความสุขใช่ไหมล่ะเราสวดเนี่ยไปเรื่อยเนี่ย คนที่สุขกับเราก็คือวิญญาณไง คือเรารักตัวเองนะอารมณ์เสียเราไม่ไม่ไม่รับแล้วก็กลับมาสวดมนต์จิตเราก็สว่างตลอด คือเรารักตัวเราเองนะทีนี้มันกระจายไปในโลกของวิญญาณ แล้วก็ไปมนุษย์อีกที แล้วก็กลับมาที่เราไง
ค่ะเมื่อวานนี้หนูก็เลยจำที่หลวงตาบอกก็เลยบอกตัวเองว่าต่อไปนี้เนี่ย สิ่งที่จะเริ่มต้นทำนะคะอย่างวันนี้ค่ะประโยชน์อย่างน้อยที่สุดก็คือ เราจะเป็นคนที่มีความสุข
ใช่
เราจะรักตัวเอง ประโยชน์อะไรก็ตามถ้าเราจะคิดถึงเพื่อตัวเองก่อนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องผิดถ้าหนูจะคิดถึงตัวเองก่อน
ถูก ถูกละ
เพราะถ้าเกิดหนูได้หนูมีความสุขเมื่อนั้นนะคะ รอบๆตัวหนูถึงเขาถึงจะได้ความสุขจากหนูไปด้วย
ถูก ถูก
ต้องกราบขอบพระคุณหลวงตาค่ะหนูทิ้งตำราเดิมเลยค่ะที่สอนหนูมาตั้งแต่เด็ก
ทิ้งทิ้งทิ้งไปเลย
หนูนึกมาตลอดว่าทำไม ทำไมเราจะต้องเสียสละตลอดเวลาเลยเหรอ
นี่เราเสียสละ บังคับตัวเองให้อยู่ในอารมณ์ดีอยู่กับจักรพรรดิอยู่กับหลวงปู่ไงใช่ไหมล่ะ เนี่ยเรามีความอดทนสูงนะเนี่ย เราห่างจากวัตถุ เราห่างได้อะ อ้าว
พอดีอาทิตย์ที่แล้วที่ไปสวดมนต์กับหลวงตาที่นาข้าวสีชมพูขอนแก่นแล้วก็ โคราชนะคะก็ไปกับน้องหลายคนไปสวดมนต์ร่วมกันไปเพิ่มประมาณสิบเอ็ดวัดนะคะทีนี้ไปที่วัดหนึ่งชื่อวัดวัดป่าสารวัน ก็ไปนั่งสวดมนต์เราก็แบบเลือกศาลาที่แบบว่าเป็นวัดเดียวค่ะที่มีพระจักรพรรดิหลายองค์ตั้งเต็มแล้วก็มีแผ่นป้ายที่เป็นบทสวดจักรพรรดิเราก็นั่งสวดกันประมาณชั่วโมงครึ่ง ทีเนี้ย พระมหาที่เป็นรองเจ้าว่า ท่านนั่งประชุมอยู่ท่านก็แอบดูในกล้องวงจรปิด ท่านก็คิดว่าเฮ้ยผีบ้าที่ไหนมาสวดบทจักรพรรดินานมาก พอพวกเราสวดเสร็จท่านก็โผล่ออกมาเลยว่า โยมมาสวดมนต์กันที่ เออแล้วก็ท่านก็ชวนคุยหนูก็ถามว่าหนูจะเอาประคำเนี่ยมาถวายท่านได้ไหมท่านบอกเอาสิถ้าเกิดไม่มาถวายเนี่ยท่านจะโกรธหลวงตาม้ามากเลย แล้วท่านก็บอกว่า เออตอนที่ท่านไปเรียนปริญญาโทที่มอเชียงใหม่เนี่ย ทีนี้เพื่อนของท่านเนี่ยก็ไปสวดมนต์ แอบสวดมนต์อยู่คนเดียวประมาณสามเดือนได้เงินห้าล้าน ทีนี้ท่านก็เอ๊ะเพื่อนได้ห้าแค่สามเดือนได้เงินห้าล้าน พอท่านเรียนปริญญาโทสองปีเสียเงินสี่แสน ท่านก็เลยไปแอบสวดมนต์ แอบสวดมนต์ท่านก็บอกเออรวยจริงเนาะ ท่านก็เลยเอา สวดจักรพรรดิเนี่ยไป แพร่ที่วัดป่าสารวันคือวัดนั้นเนี่ยจะเป็นสายปฏิบัติ ฝึกสมาธิอะไรอย่างนี้ค่ะ ทีนี้ท่านก็เลยบอกว่า ขอนิมนต์หลวงตาเนี่ยไปวัด ไปบรรยายธรรมที่วัดท่านมั่ง ท่านจะได้เออเลี้ยงเพลหลวงตา นะ แล้วก็มีอีกวัดหนึ่งนะคะเป็นวัดชื่อกู่พระโคนาทีนี้คน คนดีน้องที่ไปด้วยเขาก็บอกว่า พี่เลือกมาวัดนี้ได้ยังไงปู่เขาเป็นคนร้อยเอ็ดนะคะปู่ย่าตายายเนี่ย จะห้ามไม่มาวัดนี้ เพราะว่าเขาจะเอาของมาปล่อยถ้าเป็นมีผีปอบที่ไหนเนี่ยเขาก็จะไปขู่กันว่า จะเอา ไปปล่อยที่วัดเนี่ยปอบจะกลัวมาก พวกหนูก็ไปสวดมนต์กันก็หนูก็ได้กลิ่นเหม็นเน่ามากๆเลย แล้วก็เหมือนคนก็ไม่เข้า ผีก็อดอยาก คือลิงเนี่ยเหมือน เขาเรียกอะไรหนังหุ้มกระดูกพร้อมทุกตัว คือไม่มีคนไป ลิงไม่มีอาหารกิน อดอยากมาก คือเป็นเป็นวัดที่เขาเรียกอะไรอะพลังงานดีไม่มีเข้าเลยค่ะ แล้วก็อีกวัดหนึ่งก็วัดกู่กาสิงแต่เหมือนกับว่าที่วัดกู่กาสิงเนี่ย เหมือนจะมีความรู้สึกว่ามีเทวดาจาตุมอยู่อะ เวลานั่งสวดเนี่ยจะเห็น เห็นมีมีความตั้งใจทำใบไม้ปลิวเป็นทางจาก ปราสาทเก่าๆนะคะหนูนั่งสวดมนต์กันตรงแบบศาลาเนี้ย ปลิวแบบเป็นทางมาจะเห็นชัดเลยค่ะว่ามีเหมือนเทวดาเนี่ยแบบดีใจมากเลยค่ะ แบบตั้งใจทำให้เราเห็นเลยว่าโอ้เขาอยู่ตรงนี้นะเหมือนดีใจว่าพวกเรามาสวดมนต์กันเลย ก็ไปแต่ละที่นี่ก็แบบว่า สวดอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง น้องก็บอกว่าโอ้พี่หนูก็ ไม่เคยเห็นมานั่งสวดมนต์กันนานๆแต่ว่าบางทีก็สวดเพลินคือเราเสื่อไปปูนะคะบางคนก็พักผ่อนนอนสวดกัน คือในโบสถ์เนี่ยไม่มีใครเหมือนมีพวกเราไปนั่งสวดมนต์แล้วแบบสบายไม่มีใครมารบกวนเหมือนอยู่บ้านเลยค่ะเราก็ลำโพงไปเปิดสวด <laughs> บางคนก็เพลินก็หลับเลย
จริงๆบางวัดบางวัดเป็นอย่างนั้นจริงๆสมัยที่หลวงตาไป วัดล้าง
อืม
หลวงพ่อก็ เศร้า
พระพุทธรูป
ลก พุทธรูป <laughs> เศร้าหลวงพ่อท่านเศร้า
พระพุทธรูปมันดูดูหมอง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 ฮะหลวงพ่อเจ้าว่าเศร้าไหมเนี่ย
หลวงพ่อพุทธรูปองค์ใหญ่เลย
อ่า ครับ
เรา เราก็เลยทำ ทำความสะอาดเราก็เลยสวด
ปิดโบสถ์ แล้วเขาก็มาถามพระพระท่านมาถามว่าพวกหนูจะมาทำอะไรกันบอกจะมาสวดมนต์ท่านดีใจมากเลยท่านไปเปิดโบสถ์ให้
ใช่ เพราะไม่มีใครไง
อืม
ถ้าไปขอเขาก็เปิดให้เลยอ่ะเขาสวดมนต์ไหนเขาก็สวด
อืม
พอตอนหลังไปดูว่านั้นเดี๋ยวเจริญแล้วทุก
ครับ อ๋อเพราะเราเอาคลื่นจักรพรรดิเข้าไป
ใช่
ครับ อืม
มันก็ไปดึงวิญญาณวิญญาณก็ไปดึงมนุษย์อีกทีนะ
ครับ
ช่วงก่อนนะไปไม่หยุดนะช่วงหลังแก่มันก็ไป